ร้านแม่มะลิสวัสดีค่ะนี่ค่ะอ่าพามาชมคอลเลกชันนะคะคอลเลกชันต้อนรับนะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์จ้าพี่ๆจ๋านี่ค่ะอันนี้ของคุณท่านชายนะคะนี่ค่ะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเสื้อผ้าขาวม้านะคะเสื้อผ้าขาวม้าเสื้อผ้าฝ้ายนะคะเสื้อผ้าฝ้ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะและที่สำคัญตัวนี้นะคะมีผ้าพันคอขาวม้าด้วยนะนี่ค่ะสวยๆเลยจ้ะแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋านี่จ้ะเสื้อผ้าขาวม้าก็สวยค่ะเป็นคอจีนแบบนี้เลยนะคะเหมือนที่นุ่มใส่วันนี้เลยนะจ๊ะนี่ค่ะนี่ค่ะอ่าและที่สำคัญตัวนี้นะคะร้านเรานะคะรับตัดชุดไทยด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะอ่าชุดนี้ราคาชุดนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆจ๋านี่จ้ะสวยๆค่ะตัดผ้าถุงกับเรานะคะตัดผ้าถุงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแถมสบายฟรีนะจ๊ะตัดสบายให้ฟรีอีกหนึ่งผืนเลยจ้าโอ้นี่ผ้าขาวม้าสวยจังเลยค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยจ้าสวยๆเลยค่ะพี่ๆจ๋านี่ค่ะสวยๆเลยค่ะชอบแบบไหนนะคะคอลเลกชันไหนนะคะมาเลยค่ะมาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะจ๊ะนี่ค่ะอ่าต่อไปค่ะเป็นชุดขาวตัวนี้ก่อนนี่ค่ะเนาะสวมใส่ทำบุญนะคะซื้อใส่ซื้อฝากนะคะซื้อให้คุณย่าคุณยายนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะสั่งตัดได้เลยนะคะสวยๆเลยค่ะของขวัญของฝากก็เยอะเลยค่ะนี่ค่ะนี่โอ้เห็นไหมมีมาลัยกรมีตะกร้ามีหมอนอิงนะคะมีผ้าพันคอขาวม้านะคะสวยๆเลยค่ะนี่จ้ะจะพามาชมคอลเลกชันใหม่ล่าสุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะอ่าเก๋ๆสวยๆจ้าสงกรานต์นี้ผ้าขาวม้าเท่านั้นจ้าเสื้อผ้าขาวม้าเท่านั้นจ้านี่จ้ะสวยไหมความยาวจะอยู่ที่สี่ยี่สิบนะยี่สิบนิ้วนะคะคือสวยมากนี่ค่ะใส่สบายมากๆเลยค่ะสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะแจ้งอกมาได้เลยนะคะแจ้งอกนะคะตัวนี้นะคะจะอกสามสิบหกนะคะตอนนี้จะมีจะมีพร้อมส่งจะมีอกที่สามสิบหกนิ้วนะคะสามหกสามแปดนะจ๊ะสามหกสามแปดนะคะนี่ค่ะใส่ได้เลยจากเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหกนะคะนี่จ้าสวยๆเลยจ้าบริการจัดส่งฟรีนะคะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะนี่จ้ะเดี๋ยวเราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะมีแถมถุงผ้านะคะมีแถมถุงผ้าไปให้ด้วยทุกคนเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโอเคอะยังไงก็ฝากนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเนาะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะคะแล้วก็คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเรื่อยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจ้ะขอบพระคุณพี่ๆมากๆค่ะ